สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องกัมพูชาต่อนะครับ ล่าสุดสถานการณ์ในไทยนะครับนายก รัฐมนตรีของไทยนะครับถูกหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับ เขมรก็เยาะเย้ยนะครับนายฮุนมาเน็ตนะครับ เดี๋ยวอ้าวแล้วต่อไปแล้วใครจะมาสั่งเปิดปิดด่านแล้วใครจะมีอำนาจ เราพร้อมจะเปิดด่านนะจะเปิดถ้าหากไทยเปิดเมื่อไหร่ก็จะเปิดตามห้าอีกภายในห้าชั่วโมง แล้วทีนี้จะเอาใครล่ะนะครับเขาคงจะภูมิใจนะครับว่าที่พ่อเขาทำสำเร็จนะครับทำให้ นายกของไทยตั้งอยู่ไม่ได้นี่เป็นผลงานที่ดีเยี่ยมที่ทำมานะครับเขาคงจะชื่นชมพ่อของเขานั่นแหละครับ นี่แหละคือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเขาก็ส่งทหาร มาตรึงชายแดนในประเทศไทยมากมายนะครับขณะนี้แต่ส่งมาแล้วไม่ส่งเสบียงมาด้วยนะครับ ต้องหากินเองต้องลำบากลำบนทหารเขมรถึงขั้นขอทานเลยนะครับทุกวันนี้ก็อยากจะให้ดูหลักฐานนะครับว่าทหารเขมรนะปัจจุบันนี้ไม่มีจะกินจริงๆนะครับส่งมา สู้กับไทยเนี่ยมาขอทานนะครับ ในตลาดเพื่อที่จะเอา ไปเป็นอาหาร เพื่อความอยู่รอดนะครับอยากให้ดูนะครับ
ការងារមិនចេះអាវប្អូនអញ្ចឹងមែនគេឲ្យយើងធ្វើការងារបាក់បាក់អាហារក្តៅហាភ្លៀងអាស៊ូស៊ូវាទុកឲ្យតែគ្នាវាសំខាន់នឹងងាយវាមកឲ្យយើងថែមម៉ោងទៀតអញ្ចឹងបានម្នាក់ម្នាក់ចូលចិត្តអាយពេងអូមអាយើងវាមិនចេះឃើញដែរពិបាកដែរ។
ทุกคนครับ นี่คือคลิปของทหารกัมพูชา ส่งคลิปมาขอความช่วยเหลือนะครับ จากประเทศไทยว่าให้ส่งเสบียงมาให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเหลือแค่มาม่าห่อเดียวนะครับ เพราะว่านายกฮุนเซนนะครับ แล้วก็ลูกชายของเขานะครับได้ส่งทหารมา ลุกเข้าที่ชายแดน ไทยกัมพูชานะครับแล้วเสบียงของเขาก็ร่อยหรอนะครับไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับ จึงส่งคลิปมาขอความช่วยเหลือจาก ทางฝั่งไทยนะครับให้ส่งเสบียงมาให้หน่อยเพื่อที่จะได้ รบ จะได้สูสีกันนะครับ
เนี่ยแหละครับทุกคนเนาะคือเห็นแล้วก็น่าสงสารนะครับด้วยความที่เราเป็นมนุษย์เหมือนกันนะ
เหตุผลนะครับ เพื่อการรบจะได้สูสีกัน การรบทหารกองทัพต้องเดินด้วยท้องของไทยมีกินอย่างล้นเหลือเหลือเฟือมันไม่สมดุลกับทหารเขมร ไม่มีจะกินนะครับ ต้องหากินกันเอง อ่าเอาขอให้ไทยนี่ส่ง ส่งเสบียงมาให้หน่อยส่งอาหารมาให้หน่อยนะครับ จะได้สูสีกัน มันจะบ้าหรือ นี่นี่ทหารเขมรนะส่งมานะครับส่งมาขอความเห็นใจนะครับไม่ใช่ว่าเราไปทำเองนะครับ อ่า ส่งเพื่อความนั่นแหละครับเพื่อให้ไทยเห็นใจนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับเป็นไอนะส่วนนี้ อ่า เพื่อให้ความเห็นใจเนี่ย มันจะบ้าเหรอนะครับเพราะว่า รบกับไทยแล้วจะให้ไทยส่งเสบียงให้เนี่ยมันก็เกินไปนะครับคิดเอาอะไรไปคิดคิดแบบนั้นนะครับนี่เขมรคิดนะครับ นี่คือเรื่องตลกมากนะครับ ขอทานขอทานไทยเพื่อเอาเสบียง เพื่อเอาเสบียงไปเลี้ยงทหารเขมรรบกับไทยมันจะบ้าหรือ นี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ต่างกันกับไทยนะครับไทยนี่เหลือเฟือนะครับ คน ทหารไทยที่อยู่ตามสาตามมันทมนี่แหละครับ มีคนส่งเสบียงให้นะครับประเทศไทยนี่ส่งให้ล้นเหลือนะครับมีแม้กระทั่งทุเรียนนะครับฟ้องพเนินเทินทึก กินไม่บาดไม่ไหว กินก็ไม่หมดนะครับแล้วล่าสุดนะครับ การชุมนุม ที่วันเสาร์ที่ผ่านมานี่นะครับ มีเงินเข้านะครับ งานชุมนุมนะคนที่สนับสนุนการชุมนุมนะครับ ยี่สิบล้านนะครับ เงินเข้าไปนี่ยี่สิบล้าน ฝ่ายที่ มีส่วนเกี่ยวข้องที่รับเงินนี้มาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเงินยี่สิบล้านเนี่ยเขาเอามา ส่งเสริมนะครับส่งเสริมคนมามาเลี้ยงคนที่ไปชุมนุมนั่นแหละครับคือค่าเป็นค่าข้าวปลาอาหารค่า อะไรต่างๆนานาคนไทยด้วยกันห่วงใยกันนะครับก็ส่งเงินไป เพื่อที่จะเป็นทุนในการ เดินขบวน นี่แหละครับในการ ต่อต้านนายกนี่แหละครับหรือว่าต่อต้านเขมรนี่แหละครับ ยี่สิบล้านนะครับยี่สิบล้านนี่คุณจตุพรไม่รู้จะทำยังไงก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะครับเงินยี่สิบล้านเนี่ย ก็ในเมื่อเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราไม่ได้ก่อม็อบหรือว่าไม่ได้ เดินขบวนไม่ได้ต้องการเสบียงอาหารอะไรต่างๆแล้ว ก็ให้แม่ทัพภาคสองไปเลย ก็ตกลงยกให้แม่ทัพภาคสอง เงินจำนวนยี่สิบล้านนี่ก็เลยต้องมาที่แม่ทัพภาคสองแม่ทัพภาคสองก็ ก็ดีสุดๆนะครับบอกว่า รับไม่ได้นะครับเงินเป็นจำนวนเงินนี้รับไม่ได้ถ้าจะช่วยทัพไทยจริงๆเนี่ย ช่วยคนที่เขามารักษาชายแดนจริงๆเนี่ย ให้เป็นของดีกว่านะครับให้เอาไปเปลี่ยนเป็นของสิ่งของเป็นข้าวปลาอาหารอะไรก็ได้นะครับ เป็นยุทโธปกรณ์หรืออะไรก็ได้ให้ให้กับกองทัพนะครับให้กับ นี่นะครับให้กับลูกน้องเขานี่แหละครับนี่แหละคือ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ต่างกันนะครับของเราเนี่ย ได้เงินมาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็ถ้าหากจะได้เงินมาก็กลัวว่าจะทา เป็นเงินนะครับ จะกลัวว่าจะมีความผิดจากการบริหารจะคิดว่า จะ อะไรนะ จะ กลัวว่าจะมีความด่างพร้อยหรือว่า คนก็จะหาว่า เอาทรัพย์สินของบริจาคนี่นะไปใช้ส่วนตัวอย่างเงี้ยกลัวจะเป็นอย่างนี้นะครับก็เลยไม่ต้องการเป็น เป็นเงินนะครับต้องการเป็นสิ่งของมากกว่าจะได้ จะได้เป็นการอะไรนะเป็นการที่จะเอามาเป็นส่วนตัวนี่ยากนะครับ ก็ก็คิดแบบนี้นะครับนี่ก็คือคนไทย นะครับจริงๆแล้ว มันต่างกันกับเขมรลิบลับเลยนะครับเขมรที่เดือดร้อนทุกวันนี้เนี่ย เดือดร้อนเพราะว่าเรานี่ไป ทำให้ กิจการ ที่การ ความชั่วร้ายความไม่ดีนี่แหละทำให้เขาเสียหายอย่างเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ไทยก็ต่อต้านนะครับ ต่อต้านไม่ให้ตัดน้ำตัดไฟตัดทุกอย่างนั่นแหละครับตัดเน็ต เพื่อไม่ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ได้มาหลอกลวงคนไทยหลอกลวงชาวโลกได้นะครับ เขาก็เดือดร้อน เพราะว่าเรากำลังทำอยู่นี่เขาเดือดร้อนนะครับ มันก็เลยมีความคิดที่ต่างกันว่าของเขานี่รักษา รายได้รักษาผลประโยชน์ของเขา แม้จะเป็นธุรกิจที่ไม่ดีก็แล้วแต่เขาจะรักษาสุดชีวิตของเขาส่วนเรานั้น มีเงินเข้ามาก็ไม่เอานะครับอย่างเช่นแม่ทัพภาคสองนี่มีเงินเข้ามาก็ไม่เอานี่มันต่างกันลิบลับนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับต่างกันนะครับความคิดนะครับจริงๆแล้วคนเขมรเนี่ย เขาก็รู้ดีนะครับรู้ดีว่า ผู้นำของเขาเป็นยังไงนะครับเหมือนบทสัมภาษณ์ของ ฝ่ายค้านนะครับฝ่ายของคุณสมรังสีนะครับเป็นผู้ทำงานให้กับคุณสมรังสีก็บอกว่า เขารายได้ของเขารายได้หลักของเขาก็คือ ธุรกิจสีเทาร่วมกับคนจีนนะครับอันนี้ฝ่ายค้านพูดนะครับ เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่อง บ่อนคาสิโนเรื่องอะไรต่างๆนามีแต่ดำๆมืดๆทั้งนั้นนะครับนี่แหละคือกัมพูชา ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้น จะไปพึ่งพาใครในทุกวันนี้เนี่ย ไม่มีใครเขาให้พึ่งพาได้แล้วนะครับกัมพูชานี่กำลังเดือดร้อน นี่แหละคือสาเหตุว่า ทำไมนะครับเขาจึงต้อง มาหาเรื่องประเทศไทย มาทะเลาะกับไทย ก็เพราะว่า ต่างชาติไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้ความช่วยเหลือเขาอีกแล้ว คะแนนนิยมของเขาตกต่ำ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยใช้วิธีการ เรียกคะแนนนิยมคืนนะครับ เพื่อที่จะอยู่ต่อให้ได้นี่แหละเขาเขาเป็นอย่างเช่นในฮุนเซนนี่ก็เป็นสี่สิบกว่าปีนะครับ เป็นนายกของกัมพูชามาสี่สิบกว่าปีนะครับไม่มี มากมายที่สุดในโลกนะครับไม่มีใครเป็นนายกยาวนานได้ถึงขนาดนั้นนะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ใน ปัจจุบันเขาก็เลย ต้องการที่สุดก็คือคะแนนนิยมเหมือน แต่ก่อนนะครับโดยการปลุกกระแสรักชาตินะครับ ปลุกกระแสให้รักชาติรักแผ่นดินหวงแผ่นดินส่งคนมา ทะเลาะกับไทยมารบกับไทยเนี่ยไม่ส่งเสบียงนี่มันยังไงนะครับ คงไม่มีนั่นแหละครับที่ไม่ส่งไม่มีนั่นแหละครับ ก็ส่งไปไปหากินเองจริงๆแล้วเขา เขาใช้วิธีนี้นะครับที่ส่งทหารมาเขาบอกว่า เงินเดือนก็มีน้อยนิดนะนะเสบียงหรือว่าอะไรก็ไม่มีนะอ่าเอาไป ไปอยู่ที่นั่นหากินเองแล้วก็ ถ้าใครทำสำเร็จนะครับไปยึดแผ่นดิน ตรงนั้นนะครับ ที่เขาเรียกมุมใบนี่แหละครับมุมใบนี่แหละ ไอ้สามเหลี่ยมมรกตเนี่ยถ้าไปยึดแผ่นดินตรงนั้นมา จะให้คนละ อะไรเกือบไร่นะครับที่เกือบไร่เป็นตารางวานะครับ <coughs> เกือบไร่จะให้คนละเกือบไร่นะครับไปไปรบนะครับจะได้ที่ดิน เขาใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีว่าจะแบ่ง แบ่งสรรปันส่วนถ้าไปรบไปยึดที่ตรงไหนได้เนี่ย ตรงนั้นจะแบ่ง ที่ทำกินจะให้ครอบครัวทหารนั่นแหละ ไปอยู่ตรงนั้น ไปรบแล้วก็ไปเพื่อเพื่อที่จะไปครองตรงนั้นนะครับนี่แหละคือวิธีการของนายฮุนเซนนะครับก็คือว่าไม่มีเงินให้ แต่ให้ความหวังว่า ถ้ามารบกับไทยแล้วจะได้ที่ดิน ที่ดินที่ไปรบได้นั่นแหละครับ นี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะครับนี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาว่า ตราดจันและเมืองหน้าด่าน ตะวันออก ทางทะเลนักรบไทยพระเจ้าตาก กู้กรุงศรีอยุธยา ส่วน ประจันตสิริเขตอยู่ชั้นในไม่มีภูเขากั้นนะครับ อันนั้น ไม่เกี่ยวกับเขมรนะครับการที่ พระเจ้าตากนะครับ ออกหนีจากกรุงศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่จันทร์เหตุผลที่หนีก็เพราะว่าไปทางนั้นก็เพราะว่า พม่าไปไม่ถึงนะครับพม่านี้เขาจะ ยึดนะครับยึดแถว สุพรรณบุรีแถว ภาคเหนือก็เชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆนานาเขายึดมาหมดแล้วนะครับยึดภาคกลางภาคใต้นะครับยึดหมดแล้วนะครับ แต่ ตะวันออกนี่พม่าไปไม่ถึงนะครับมันไกลนะครับมันไกลไกลจากอยุธยามากนะครับ พม่าไม่สามารถไปไปไม่ถึงแล้วก็ไม่ไม่ชำนาญทางด้วยก็เลยมั่นใจว่าถ้าหากเราหนีไปทางนั้นนะพม่าไม่ตามไม่ถึงแน่นอนนะครับ พม่าตามไม่ทันแน่นอนเราไปรวบรวมกำลังพล ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย จะต้องสำเร็จแน่นอน เพราะว่าพม่าไม่ใช่อิทธิพลของพม่านะครับ ก็เลยหนีไปทางจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยองนั่นแหละครับไปจันทบุรีระยองนี่แหละครับไป รวบรวมกำลังพลที่นั่นแล้วก็กลับมาแก้แค้นพม่าใหม่นะครับนี่แหละคือเหตุผลของ พระเจ้าตากนะครับพระเจ้ากรุงธนบุรีตอนนั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเขมรนะครับไอ้ที่เกี่ยวก็คือว่าปะ ส่วนประจันตสิริเขตนะอยู่ชั้นในที่มีมีภูเขากั้นนั่นนะ ไม่จริงนะครับมีภูเขากั้นนี่ไม่จริงเป็นเกาะนะครับ ประจันติจะติลิ สิริเขตนี่แหละครับ ก็คือเกาะกงนะครับเกาะกงนี้ก็คือเป็นของไทยนะครับเป็นของไทยมาตั้งแต่ สมัยนานแล้วนะครับรัชกาลที่สี่ก็ตั้งชื่อเองนะครับตั้งชื่อเองว่าประจันตสิริเขตเพราะว่า มันเข้าคู่กับประจวบคีรีขันธ์นะครับประจวบคีรีขันธ์เนี่ยกับอยู่กับประจันตสิริเขตเนี่ยมันอยู่เส้นรุ้งเส้นแวงเดียวกันนะครับ อยู่เส้นเดียวกัน เพราะพระองค์นั้นเรียนดาราศาสตร์นะครับ รัชกาลที่สี่เนี่ยเรียนดาราศาสตร์ก็รู้ว่าการเรียนแบบฝรั่งเนี่ยเขาเขาพูดเรื่องเส้นหลุงเส้นแวงนะครับ เส้นหลุงเส้นแวง เป็นแบบไหนโลกเป็นแบบไหนเส้นหลุงเส้นแวงเป็นเส้นอะไรบ้างเนี่ย เขารู้หมดนะครับเขาก็ สังเกตว่า เกาะกงกับ ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมันเส้นเดียวกันนะครับมันเส้นลากมาเดียวกันเส้นเดียวกัน มันเป็นเมืองคู่กันนะครับมันเป็นเมืองคู่กันคู่ขนานกันก็เลยตั้งชื่อประจวบคีรีขันธ์แล้วตั้งชื่อประจันตสิริเขตหรือคีรีเขตนี่แหละครับ ตั้งให้มัน คล้องจองกัน คู่กัน เป็นอย่างนั้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับชื่อนี้ได้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ไม่มีภูเขานะครับเป็นเกาะนะครับทุกวันนี้รู้สึกว่าจีนจะเช่าไปแล้วแหละเกาะนี้นะครับเพราะว่าเขมรไม่มีปัญญาใช้หนี้เขาก็เลยเช่าเกาะเลยนะครับเช่าเกาะนี้เพื่อไปใช้ประโยชน์เขานะครับนี่คือสถานการณ์ปัจจุบัน ถามว่าคนไทยสมควรจะทวงเอาไหมไม่สมควรหรอกครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะเคยเป็น อของไทยมาก่อนนะครับ แต่เราก็ไม่สมควรไปทวงหรอกเพราะว่าเขมร ให้จีนเช่าไปแล้วนะครับสองร้อยกว่าปีนะครับ แล้ว ที่เราเสียไปเสียไปเมื่อไหร่ก็เสียไปตอนที่ฝรั่งเศส เอาเมือง ยึดจังหวัดจันทร์จังหวัดตราดนั่นแหละครับยึดจังหวัดจันทร์จังหวัดตราด แล้วเสนอว่าถ้าอยากไทยอยากได้จังหวัดจันทร์จังหวัดตราดคืน ให้เอาพระตะบองเสียมราชศรีโสพลไปแลกนะครับเราแลกนะครับแล้วกันที่ห้าทรงแลกพอแลก แลกปุ๊บ ฝรั่งเศสก็ยึดเอา เมืองพระตะบองเสียมราชศรีโสพลแล้วก็เอาเกาะกงไปด้วยนะครับ จังหวะเดียวกันนะครับ พระตะบองเสียมราชศรีโสพลแล้วก็เกาะกงนะครับแต่เราไม่ได้พูดถึงเกาะกง ไม่ได้เน้นถึงเกาะกงเพราะว่า อ่าไม่ไม่ได้ชัดเจนมันไม่ได้ชัดเจนแต่ที่แน่ๆก็คือว่า ฝรั่งเศสยึดไปหมดเลยนะครับยึดไปหมดเลยพระตะบองเสียมราชศรีโสพลแล้วก็เกาะกงนะครับ ก็เลยเป็นของเขมรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนไทยก็อยู่ตรงนั้นก็อพยพมาอยู่ จังหวัดจันทบุรีนั่นแหละครับ จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีนี้มา ตรงนี้นะครับก็เลยนี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ที่ เอฟ ซี บอกว่ามีภูเขากั้นนั้นนะ จะกั้นได้ยังไงมันอยู่ในกลางทะเลนะครับอยู่ในเกาะเป็นเกาะไม่ได้มีภูเขานะครับ นี่แหละคือส, สภาพที่แท้จริงนะครับมีคนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาว่า มันดูตลกมากกว่าค่าเนี่ยครับเอาคลิปของฮุนเซนนะครับ คลิปของฮุนเซนที่ลงเมื่อวานนี้ ที่เขาพูดภาษาไทยแล้วก็ขอ ให้คน บริจาคเงินให้เขาสามร้อยบาทเพื่อจะให้ห้าหมื่นนั่นแหละครับจะให้คืนห้าหมื่นถ้าเคารพชาติไทยนะครับจะให้ห้าหมื่นนั่นแหละมันเป็นเรื่องตลกนะครับใครๆก็รู้ว่าเป็นเรื่องตลกนะแต่ ฮุนเซนไม่พอใจว่าไปไปล้อเลียนเขาไปหากินกับ อะไรหาได้ได้ แบบนี้นะครับเป็น เอ ไอ ที่ เรียกว่าหลอกลวงเงินผู้คนนะแล้วเอาเขาไปเป็นเครื่องมือนี่แหละครับเขาไม่พอใจจริงๆแล้ว คนไทยก็ไม่ได้โง่ขนาดที่ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นตลกอันไหนเป็นจริงหรอกครับก็รู้ว่ามันเป็น เอ ไอ คนไทยก็รู้ แต่เขาชอบดูนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงไม่ได้ว่าเป็นจริงเป็นจังว่าโอ้ยนี่หลอกลวงผู้คนเอาเงินไป หากินแบบนี้นิสัยเสียไม่ใช่นะครับ เขาก็ตลกโปกฮาหัวเราะกันไปแค่นั้นเอง ก็เหมือนกับที่เราดูหนังตลกนั่นแหละครับ ไม่ได้จริงจังอะไรนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ตรงนี้ช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับเป็นไอนะครับก็รักษาตัวอยู่นะครับ แต่ก็จำเป็นจะต้องมาทำคลิปนี่แหละครับนี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็คือ เขมรนะครับเขมรก็ยัง ไม่ลดลาวาศอกที่จะ ทะเลาะกับไทยนะครับเพราะว่าเขา จนตรอกแล้วไม่ทีที่ไปแล้วนะครับ ก็การบริหารงานอะไรก็ผิดพลาดแล้วมีทางเดียวที่จะเรียกคะแนนนิยมได้ก็คือการมาทะเลาะกับไทยนี่แหละครับผลงานดีเด่นของเขาที่ทำมาก็คือว่าทำให้นายกของเราถูกพัก การปฏิบัติหน้าที่ราชการนี่แหละเกินฝีมือของนายฮุนเซน เพียวๆนะครับด้วย ฝีมืออันเยี่ยมยอดของนายฮุนเซนก็ว่าได้ที่ทำให้ไทยมีปฏิกิริยาแล้วก็ทำให้ นายกของตัวเองเนี่ยมีปัญหาไปต่อไม่ได้เนี่ย มา เป็นฝีมือที่เขาถือว่าเป็นชิ้นโบแดงเลยทีเดียวนี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่ถามว่าไทยเนี่ย เดือดร้อนไหมกับการที่ เราต้องเสียนายกไปหรือว่าต้องถูกนายฮุนเซนถูกเขมรมาทำแบบนี้ ดีซะอีกนะครับนี่คนไทยส่วนมากคิดอย่างนั้นนะครับถ้าหากคนไทย ถ้าหากไม่มีนายฮุนเซนมายุ่งเกี่ยวนี้เราก็จะได้นายกที่ เป็นแบบนี้ไปอีกนานนะครับ การที่เราได้เปลี่ยนนายกได้คนใหม่เข้ามาเนี่ยมันต้องมีคนใหม่แน่นอนแหละครับมันคือไม่มีว่างนายกหรอกครับมีคนใหม่เข้ามา เป็นดีซะอีกนะครับใครที่ไม่มีคุณภาพ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ดีเนี่ยก็ควรออกไปคนใหม่ก็เข้ามา เราไม่ได้ยึดติดกับใครนะครับ ไม่ใช่เหมือนเขมรนะเขมรนี่ต้องฮุนเซนคนเดียวเท่านั้นนะครับฮุนเซนฮุนมาเน็ตเท่านั้นคนอื่นไม่ได้นะครับฝ่ายค้านต้องถูกกำจัดนะต้องหนีไปที่ฝรั่งเศสนะครับนายสมรังสีได้อะไรต่างๆอยู่ไม่ได้อันนั้นคือเขมรนะครับต้องเทิดชูคนเดียว แต่นายกไทยนี่ต่างกันนะครับถ้าคุณไม่ดีเมื่อไหร่ ประชาชน โอ้ยนับไม่ถ้วนนะครับที่จะต่อต้านที่จะขับไล่นะครับดูวันเสาร์ที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ คนไทยเยอะนะครับที่ไป ขับไล่ไป ต้องการให้เปลี่ยน นายกนี่แหละครับ แต่ก็มีบางคน ไป สนับสนุนให้ นั่นนะครับให้ทหารเข้ามาปฏิวัติหรือว่าให้ มีนายกพระราชทานเนี่ย ไม่สมควรนะครับอันนั้นก็คือมันเรื่องของเขานั่นแหละครับแต่แอดมินบอกว่าไม่สมควรถ้าจะเป็นเลือกตั้งกันจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะเป็นระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละครับ จะต้องไม่มีนายกพระราชทานจะต้องไม่มี การอะไรไม่มีการให้ทหารเข้ามาปฏิวัติ รัฐประหารเพราะว่ามันเป็นการถอยหลังเข้าคลองเหมือนแต่ก่อนนะครับ ประชาธิปไตยมันต้องแก้ด้วย ถ้ามีปัญหาก็ต้องแก้ด้วยประชาธิปไตยนั่นแหละแก้ด้วยระบบทหารมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับมันคงเป็นไม่ไม่ไม่สิ่งที่ถูกที่ควรนะครับนี่คือความคิดของแอดมินนะครับ เพราะฉะนั้นในการประชุมกันครั้งนั้นก็มีบางคนนะครับที่ เข้าข้างทหารหรือว่าเรียกร้องให้ทหารมา มาปฏิวัติเนี่ยแหละครับก็คือไม่สมควรนะครับไม่สมควร มันล้าสมัยไปแล้วนะครับมันไม่ใช่ระบบเดิมแล้วนะครับ ก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นอีกเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่สรุปได้ว่าประชาชนไทยนี่ไม่ได้ผูกติดกับนายกคนใดคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้บอกว่าเอ้ยคนนี้ดีจะต้อง เชิดชูคนนี้ไว้ให้เป็นนายกตลอดไปเนี่ย ไม่มีนะครับแบบนั้นไม่มี ไม่เหมือนเขมรนะครับเขมรต้องฮุนเซนเท่านั้นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น อย่าเอามาเทียบกันไม่ได้นะครับแต่การที่ฮุนเซนนี่ทำให้นายกของไทยนี่มีปัญหาหรือออกไปเนี่ย มันจึงไม่กระเทือนไม่กระเทือน ใครนะครับคุณคิดว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สามารถให้ไทยมีปัญหาที่สามารถให้นายกไทยออกไปได้เนี่ย คุณคิดว่าเยี่ยมแต่ไทยบอกว่า ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำให้นะครับ ถ้าหากเขมรไม่เข้ามานี่นะครับ ไม่เข้ามาไม่มายุกมาเกี่ยวนี่ จ้างให้เขาก็ไม่ออกจ้างให้เขาก็ไม่ไปนะครับมันก็เป็นแบบนั้นเขาก็ต้องบริหารงานเขาต่อไป ทั้งๆที่คนไทยไม่พอใจคนไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ขับไล่อะไรใครเขาได้นะครับ พอเขมรมาทำให้เนี่ยโอ้ยดีซะอีกนะครับ ดีซะอีก อนาคตเนี่ยจะได้นายกดีกว่าเดิมหรือไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวจะดีหรือจะร้ายอะไรต่างๆไม่เกี่ยวแต่ที่แน่ๆก็คือ ปัจจุบันนี้ไม่ดีนะไม่ดีนี่เราไม่เอานะครับก็เป็นแบบนั้นไม่ดีก็คือขายชาตินี่แหละครับ ขายชาติที่ไป อบอกว่า แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือว่า บอกว่า ลุง อังเคิลเนี่ยครับ จะเอาอะไร หลานอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะให้ทุกอย่างเนี่ย อันนี้เราขายชาตินะครับ เรารับไม่ได้นะครับ รับไม่ได้คำพูดเหล่านี้นะครับ มันเพียงพอแล้ว ที่จะ ให้ออกไปนะครับ ใครจะมาเป็นก็ช่างไม่เกี่ยวนะครับจะดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวขอให้ได้เปลี่ยนแค่นั้นเอง ขอให้เปลี่ยนตามระบบ ครรลองของประชาธิปไตยนะครับไม่ใช่มาทหารมาปฏิวัตินะครับอันนั้นไม่เอานะครับ นี่แหละคือ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คุณคิดว่าคุณแน่ คุณคิดว่าคุณปิดด่านแล้วไทยเดือดร้อน ไทยสมควรเปิดด่านเนี่ยจริงนะครับอันนี้จริงไทยนี่เดือดร้อนจริงเพราะว่าประชาชนที่เขา รายได้ ก็หดหายนะครับ บางคนออกรถมารับจ้างนะครับออกรถมารับจ้าง ก็ยังได้ผ่อนไม่จบเลยถูกปิดด่านแล้วรถก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ก็เดือดร้อนกันเป็นแถวนะครับ นะ นี่แหละคือแต่เรา ก็จำเป็นต้องรับมันนะครับรับมันว่าเออที่เราเดือดร้อนเพราะว่าค้าขายไม่ได้เนี่ยขาดรายได้เนี่ย ก็ช่างมัน แต่ที่สำคัญชาติต้องมาก่อนนะครับ ชาติต้องมาก่อนจะให้ประเทศเพื่อนบ้านมาข่มขู่หรือว่ามา อะไรเนี่ยเราไม่ยอมนะครับ เราไม่ยอมชาติต้องมาก่อนเพราะฉะนั้นปิดก็ต้องปิดนะครับ ความเดือดร้อนนะมันเดือดร้อนกันทั้งสองฝ่ายแน่นอนนั่นแหละ แต่เราต้องเสียสละเราต้องทำเพื่อชาตินะครับ ไม่คบกับเขมรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเขมรเนี่ย ที่ผ่านมานี่ไม่เคยช่วยอะไรเธอไทยเลยนะครับมีแต่เนรคุณ ที่มาทำงาน ในประเทศไทยมากมายเนี่ย ก็มาเอาเงินนะครับไม่ได้มา เพื่อที่จะให้ไทยฟรีๆซะที่ไหนนะครับ มาเอามารับจ้างมาเอาขายแรงนะครับมาเอาเงินเพราะฉะนั้นเราก็จ่ายเงินให้ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีบุญคุณต่อกัน เขมรนะอีกที่พี่ต้องเป็นหนี้บุญคุณไทยเพราะว่าถ้าไทยไม่รับ เขาไม่มีงานทำไม่มีเงินกลับบ้านนะครับไม่มีเงินเอาไปใช้ ทาเขมรนั่นนะสมควรที่จะเป็นหนี้บุญคุณไทย แต่มาหาว่า ไม่ใช่หนี้บุญคุณเพราะว่า ให้แรงงานไปแล้วก็จริงนะครับ ให้แรงงานให้ทำงานให้ไปแล้วก็จริงแต่ ถ้าหากไม่มีประเทศไทยรองรับคุณก็เราต้องลำบากไง คุณก็ต้องลำบากคุณก็ต้องไม่รู้จะไปพึ่งใครที่ไหน การที่มาทำงานในประเทศไทยแล้วมีเงินใช้เนี่ย มันเป็นบุญคุณกันอยู่แล้วคุณจะว่าไม่มีใช่บุญคุณได้อย่างไร อ่าแต่ไทยก็เป็นหนี้บุญคุณของเขมรก็มีบ้างนะครับคือไปทำธุรกิจ ใน <coughs> ก็ไปครับเป็นทำธุรกิจในประเทศกัมพูชานี่ก็มี มาพอสมควรอยู่นะครับ ไปเปิดโรงงานไป ทำบริษัททำอะไรต่างๆในเขมรในกัมพูชานี้ก็มีพอสมควรอยู่ แต่เมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเสียสละนั่นแหละครับ ก็ต้องเสียสละ อืมเขมรก็ยัง ต้อง ขี้โกงกับไทยด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เอา ภาษาไทย ภาษาไทยไปใช้ในการ โฆษณาข้าวตัวเองนะครับเอาส่งส่งข้าวไปขายจีน ส่งข้าวไปขายจีนแล้วเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า ข้าวหอมมะลิกัมพูชาข้าวหอมมะลิกัมพูชาเป็นภาษาไทย จริงๆอยู่ใช้คำว่ากัมพูชา แต่ทำไมไม่เขียนเป็นภาษาเขมรล่ะ ทำไมต้อง <coughs> ทำไมต้องเขียนเป็นภาษาไทยกลัวก็ขายไม่ออกนั่นเอง กลัวว่าจะขายไม่ออกก็เลยแอบอ้างภาษาไทยเอาไปใช้นี่นี่คือปัจจุบันก็เป็นทำน่าเกลียดมากนะครับ จริงอยู่เขาไม่ได้ นั่นนะครับนอกจากว่าจะเอา เขียนเอาภาษาไทยไปใช้แล้วยังเอาธงชาติไทยไปแปะด้วยนะครับ ธงชาติไทยไปแปะด้วย ข้าวหอมมะลิกัมพูชาแต่เปลี่ยนภาษาไทยแล้วก็มีธงชาติไทยอยู่ด้วยนะครับ มันยังไงคิดยังไงถึงทำแบบนั้นนะครับ ทำไมต้องเอาธงชาติไทยไปทำไมไม่เอาไปธงตราปราสาทของกัมพูชาแล้วไปใช้ล่ะ ขายของทำไมต้องเอาธงชาติไทยไปแปะนะครับ นี่แหละคือ เรื่องราวที่เป็นอยู่ในปัจจุบันทำน่าเกลียดมากนะครับเอาทุกเรื่องนะครับ น่าเกลียดทำทุกเรื่องในประเทศไทยทุกวันนี้ก็ยังปากแข็งอยู่ว่า ที่ปิดด่านนี้ไม่ใช่เขมรปิดไทยปิด <coughs> เขมรพร้อมเปิดขอให้ไทยเปิดแล้วจะเปิดตามภายในห้าชั่วโมงนี้ก็ยังพูดแบบนั้นอยู่นะครับตอนนี้นายกไม่อยู่แล้วแล้วใครล่ะจะมาสั่งเปิดนะครับ นี่คือนายฮุนมาเนตพูดนะครับนี่สถานการณ์ที่เป็นอยู่ คล้ายๆกับจะมาเยาะเย้ยว่าเออ นี่ละฝีมือพ่อกูนะอืมกูทำให้มึงออกแน่ แน่ไหมล่ะพ่อกูแน่ไหมล่ะนี่แหละคือ นายฮุนมาเนตพูดในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ถ้าคิดกับประเทศไทยอย่างนี้สมควรที่จะคบกันต่อไปอยู่หรือนะครับนี่ถ้าย้ายประเทศหนีได้คงจะดีนะครับ แต่มันทำไม่ได้นะครับประเทศที่เราไม่เกลียดประเทศที่เราเกลียดไม่มี ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ย มันย้ายหนีกันไม่ได้นั่นเองนะคือ นี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ก็ต้องคบกันอยู่อย่างนี้แหละครับไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ต่อไปจะเป็นแบบไหน นี่ล่าสุดนี้ก็มาขอทาน ไปเป็นเสบียงเพื่อเลี้ยงกองทัพเนี่ย โอ้ยไม่เห็นใจหรอกไม่สงสารหรอก ให้ทำไมให้แล้ว เอามารบกับไทยเนี่ยให้เสบียงไปเพื่อมีแรงมาสู้กับไทยเนี่ย จะบ้าเหรอนะครับขอมาทำไมแบบนี้ขอทานแบบนี้ก็มีด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่แอดมินทำเองนะครับเป็นเรื่องของคนเขมรนั่นแหละทำมานะครับขอทานขอทานโชว์เพื่อที่จะเอาเงินไปเลี้ยงกองทัพนี่แหละคือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ใครคิดเห็นต่างก็ว่ามานะครับใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ